สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟัง ผมค้นพบพลังพิเศษบางอย่างนะครับ ที่อยู่ในตัวผม ซึ่งผมเนี่ยไม่รู้ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า พลังนั้นมันคืออะไร เฮ้ย อินเทอร์เน็ตหมด อ๋อ เน็ตจงมา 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 นี่เลยครับ ไม่ต้องมีพลังวิเศษใดๆ ก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตฟรีหลังจากแพ็กเกจหมดได้นะครับ เพียงเพื่อนๆนะครับ ใช้ Wi-Fi นะครับที่บ้านหรือว่าให้เพื่อนปล่อยสัญญาณให้ก่อนนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Play Store หลังจากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า Dino VPN นะครับ DINO VPN แล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆให้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ โดยการกดเข้าตรงอัปเดตตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมอ่านเงื่อนไขด้วยนะครับ ตอนที่มันเด้งขึ้นมา หลังจากอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ จะปรากฏเซิร์ฟเวอร์ channel ต่างๆ ให้เพื่อนๆนะครับ กดเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ตรงกับซิมนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อให้สังเกตว่าจะมีลูกกุญแจขึ้นด้านบนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้โดยที่ไม่ต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็ โปรเน็ตหมดก็ยังสามารถที่จะเล่นได้นะครับ โดยที่เราไม่มีพลังวิเศษใดๆเลยนะครับ เพียงดาวน์โหลดเท่านั้น แล้วก็ เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hero Match Channel นะครับ เพื่อ รับโปรแกรมดีๆแบบนี้นะครับ มานำเสนอกันทุก สัปดาห์หรือว่าทุกวันเลยนะครับ โดยการกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน วันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม กราบสวัสดีครับ